อ่าทุกคนวันนี้ผมอ่ะจะมาแนะนำหน่วยงาน law enforcement นะในสหรัฐอเมริกานะตามแบบประสบการณ์ของผมที่ ได้มีโอกาสไปดูงานนะครับที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ได้ไปเรียกว่าอะไร ride along อ่ะ กับตำรวจนะครับที่ Omaha Police Department นะครับแล้วก็ไปศึกษาดูงานที่ Douglas County Sheriff นะครับ ส่วนการฝึกอบรมนะครับก็ได้มีโอกาสไปฝึกอบรมกับสองหน่วยงานด้วยกันนะครับก็คือ เอ่อ เอฟ บี ไอ นะครับแล้วก็ Homeland Security Investigation นะครับหรือว่า เอช เอส ไอ นะครับก็เดี๋ยวลองฟังดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ก็ เมื่อสัก ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เอ่อผมเนี่ยได้มีโอกาสนะครับได้รับทุนการศึกษานะครับจาก รัฐบาลสหรัฐนะครับให้ไปศึกษาดูงานนะครับที่ โมลารัส เนบราสกานะครับ ก็ เดินทางไปอเมริกานะครับแล้วก็ไปถึงอเมริกาปุ๊บเนี่ยแตะพื้นนะครับ มี หน่วยงานหน่วยงานหนึ่งนะครับเรียกว่า Air Marshal นะครับหรือว่า Federal Air Marshal Service นะครับหรือว่า แฟม S ใช่ไหมมันจะเป็น แฟม แล้วก็ S นะครับ ก็เป็น หน่วยงานตำรวจลับนะครับที่ นั่งมากับเรานะครับบนเครื่องบินนะครับ ก็ฝังตัว มากับ คนในเที่ยวบินเลยนะครับแล้วก็พอลงเครื่องเนี่ยเขาก็เอาตราตำรวจ เนี่ย Federal Air Marshal Service เนี่ย มาใส่นะครับแล้วก็ขอค้นขอดูพาสปอร์ตของผู้โดยสารที่มีความเสี่ยงหรือว่า เป็นกลุ่มเสี่ยงอะไรเงี้ยครับ ก็มีเพื่อนที่มาจากฟิลิปปินส์หรือว่า คนที่มาจาก ประเทศที่มันดูแบบจะมี ภัยคุกคามต่อ ต่อรัฐสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็จะถูกสุ่มตรวจนะครับสมัยนั้นมีเหตุการณ์ ที่ฟิลิปปินส์มีเหตุการณ์ กบฏนะครับที่มินดาเนานะครับที่มาราวีนะครับก็ ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เพื่อนคนนั้นเนี่ยถูกเรียกตรวจนะครับ ทีนี้นะครับ จะเล่าให้ฟังนะครับว่า ตำรวจอเมริกาเนี่ยหรือว่า law enforcement ในอเมริกาเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีสามระดับด้วยกันนะครับ ระดับแรกนะครับก็คือระดับ federal นะครับก็คือเป็น หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายที่ดูทั้งภาพรวมนะครับ มันก็จะมีตั้งแต่ หน่วยที่ดังๆเลยเนี่ยก็จะมี เอฟ บี ไอ กับ ดี อี เอ นะครับ เอฟ บี ไอ ก็คือ Federal Bureau of Investigation นะครับก็ดูเรื่องคดีอาชญากรรมรุนแรงนะครับอาชญากรรมที่ มีความซับซ้อนนะครับแล้วก็มีพื้นที่ติดต่อกันเกินกว่าสองรัฐขึ้นไปนะครับอันเนี้ยก็จะเป็น เอฟ บี ไอ นะครับ ดี อี เอ นะครับหรือว่า Drug Enforcement Administration นะครับ ก็ถ้าใครเคยดู Narcos นะครับใครเป็นสาวก Netflix นะครับก็จะ รู้จักหน่วยงาน ดี อี เอ นะครับหรือว่าหน่วยงานปราบปรามยาเสพติดนะครับเป็นอย่างดีนะครับ ก็ มีเจ้าหน้าที่นะครับกิกี้กามาเรนานะครับที่ถูกสังหารนะครับโดยแก๊งค้ายานะครับ ที่เม็กซิโกนะครับเนี่ยก็เป็นหน่วยงานหน่วยงานหนึ่งนะครับที่มีความสำคัญนะครับแล้วนอกจากสองหน่วยนี้มีหน่วยไหนบ้างนะครับ ก็ มีตั้งแต่ ตมนะครับ อย่างตมอเมริกาเนี่ย จะมี สองขานะครับขาแรกคือ Custom and Border Enforcement นะครับ Custom and Border Protection นะครับก็คือดู ตรวจคนตรวจของอะไรต่างๆนะครับตรง ช่องทางเข้าออกหรือว่า port นะครับแล้วก็สนามบินต่างๆอีกขาหนึ่งก็คือ ไอซ์ ที่เป็นส่วนของ เจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายที่คอยไล่จับ คนเข้าเมืองผิดกฎหมายนะครับหรือว่าที่เราเห็นกันก็คือ ในเป็นข่าวช่วงนี้นะครับแล้วก็ ไอซ์ เนี่ยก็ได้รับงบประมาณเพิ่มขึ้นมหาศาลเลยนะครับในยุคของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายนะครับแต่ว่าเป็นกฎหมายเฉพาะเหมือนกันนะครับ มี Border Patrol นะครับก็มีหน่วยงานที่เขาเรียกว่าบ้านเราก็คือตำรวจตระเวนชายแดนแต่ว่าของอเมริกาเขาก็จะไม่ไม่เรียกตำรวจตระเวนชายแดนเขาก็จะเรียก Border Patrol นะครับก็จะไม่ใช่ตำรวจแต่ว่าเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่ลาดตระเวนชายแดนนะครับ หรือจะเป็นพวก ยู เอส Marshal Service นะครับดูเรื่องการขนย้ายนักโทษนะครับหรือว่าอารักขา ผู้พิพากษาของส่วนกลางนะครับของรัฐบาลกลางนะครับเนี่ย ก็ในประเทศไทยก็จะมีตำรวจศาลที่ทำฟังก์ชันคล้ายๆกันนะครับ ต่อมาก็จะมี ยู เอส Secret Service นะครับก็เป็นตำรวจลับนะครับหรือว่าหน่วยอารักขาประธานาธิบดีนะครับแล้วก็บุคคลสำคัญของสหรัฐอเมริกานะครับอันเนี้ยเรียกทั้งหมดเนี่ยว่า Federal Law Enforcement นะครับหรือว่า Fed นะครับ ก็มีหน้าที่ในการที่จะ พิทักษ์ปกป้องนะครับประชาชนแล้วก็ความมั่นคงของรัฐนะครับตามหน้าที่ที่แตกต่างกันนะครับ หน่วยงาน ในระดับเฟดที่อาจจะเล็กลงมาหน่อยก็เช่นพวก เอ ที เอฟ นะครับที่ดูเรื่องอาวุธนะครับเรื่องระเบิดอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ ระดับต่อมานะครับก็คือระดับ state level นะครับก็คือ สหรัฐอเมริกาเนี่ยมันจะมีรัฐทั้งหมดเนี่ยห้าสิบรัฐนะครับแล้วก็รวมตัวกันหลวมๆนะครับแล้วก็ กลายเป็น สหรัฐอเมริกาแต่ละรัฐเนี่ยก็จะมีหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายของตัวเองนะครับขึ้นตรงกับผู้ว่าการรัฐนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมีสองสายนะครับก็คือ State Trooper นะครับหรือว่า Highway Patrol นะครับที่จะทำหน้าที่ลาดตระเวนนะครับแล้วก็ตรวจตาความเรียบร้อยของเส้นทางหลวงนะครับ ภายในรัฐนั้นๆนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็น Criminal Investigation Division นะครับหรือว่าเจ้าหน้าที่สืบสวนของรัฐต่างๆนะครับ ก็จะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับเช่นในหนังเรื่อง True Detective นะครับหรือว่าเป็นซีรีส์เนาะ ภาคแรกเนี่ย เจ้าหน้าที่นะครับที่ นำแสดงโดย ดารานำสองท่านนะครับก็คือ แมคคอนาเฮนะครับ ก็เป็นเจ้าหน้าที่สืบสวน ของลุยเซียนานะครับ ก็คือเป็น หน่วยงานสืบสวนของรัฐนะครับ ขึ้นตรงกับผู้ว่าการรัฐนะครับ แล้วก็จะมีหน่วย State Trooper อีกหน่วยหนึ่งนะครับ ที่เป็นทำหน้าที่ฟังก์ชันในการตรวจตรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายระดับรัฐนะครับ ก็คือ เอ่อมีอำนาจครอบคลุมบริเวณในรัฐนั้นนะครับ อาจจะยกตัวอย่างอีกรัฐหนึ่งแล้วกันก็คือเท็กซัสนะครับ อย่างเท็กซัสเนี่ยก็จะมี governor นะครับ ก็คือ เอ่อ Governor Abbott นะครับเขาก็จะมีหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในมือของเขาก็คือเป็น Texas State Trooper นะครับ แล้วก็ Texas Criminal Investigation Division นะครับ ที่ทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนคดีที่เกิดขึ้นในรัฐนะครับ โดยอาจจะเป็นคดีที่เกิดระหว่างเมืองนะครับ หรือว่ามีพื้นที่ครอบคลุมทั่วทั้งรัฐนะครับ เขาก็จะใช้หน่วยนี้ แล้วก็อีกหน่วยหนึ่งเป็นหน่วยพิเศษนะครับ ที่มีเฉพาะในเท็กซัสนะครับ ก็คือ Texas Ranger นะครับ ที่จะดูเรื่องเกี่ยวกับ คดีอาชญากรรมรุนแรงนะครับ ที่จะเกิดขึ้นในเท็กซัสนะครับอย่างนี้ก็คือเป็นหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในระดับรัฐนะครับ ต่อมานะครับ ก็เป็นระดับ local นะครับ หรือว่า police department แล้วก็ Sheriff office นะครับ ต้องทำความเข้าใจอย่างนี้ครับ ในแต่ละรัฐของอเมริกาเนี่ย การปกครองเนี่ยมันจะไม่ใช่ระบบจังหวัดแบบประเทศไทยนะครับ มันเป็นระบบ county แล้วก็ metropolitan นะครับ ที่เป็นเมืองใหญ่นะครับ ในรัฐรัฐหนึ่งเนี่ยจะมีหลาย county มากนะครับ ประกอบกันนะครับ โดยแต่ละ county เนี่ยครับก็จะมี Sheriff Office นะครับในการที่จะเป็นผู้นำของ county นั้นนะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ปกป้องดูแลนะครับความเป็นอยู่ต่างๆ รวมไปถึงบังคับใช้กฎหมายอาญาด้วยนะครับ ก็ พูดง่ายๆว่า Sheriff นะครับ จะทำหน้าที่คล้ายๆกับตำรวจภูธรบวกกับปลัดอำเภอหรือนายอำเภอนะครับ คือนอกจากจะดูแลความสงบเรียบร้อยทั่วไปเนี่ยก็ยังมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายคดีอาญาด้วยนะครับ ถ้าจะให้เทียบให้ชัดเจนนะครับ Sheriff ก็เหมือนตำรวจภูธรบวกกับ ปลัดอำเภอนะครับทำสองฟังก์ชันนะครับ ทีนี้ เมืองใหญ่ๆนะครับที่เป็นมหานครนะครับ อย่างประเทศไทยเนี่ยจะมีแค่กรุงเทพมหานครนะครับที่เป็นเมืองใหญ่ แต่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยเมืองใหญ่มันมีเยอะมากนะครับ metropolitan เนี่ยมันเยอะมาก ก็ถ้าอย่างในรัฐเท็กซัสนะครับก็จะมี metropolitan ใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่น ออสตินนะครับฮิวสตันนะครับดัลลัสซานโตนิโอนะครับ อย่างเมืองต่างๆเหล่านี้ก็จะมีงบประมาณนะครับ สามารถจะเก็บภาษีได้เพียงพอที่จะตั้งกรมตำรวจของตัวเองได้นะครับ เป็นเมืองใหญ่นะครับ แต่ละเมืองใหญ่เนี่ยก็จะมีกรมตำรวจของตัวเองนะครับ อย่างในเท็กซัสนะครับในเมืองใหญ่ก็จะมี Houston Police Department นะครับ Austin Police Department นะครับ Dallas Police Department หรือ San Antonio Police Department นะครับ ถามว่า อ้าวแล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่มหานครที่มันใหญ่มากๆ จน มันจะต้องมีทั้งตำรวจที่เป็นตำรวจ Police Department ด้วย แล้วก็มี Sheriff ดูแลด้วยนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น แอล เอ นะครับ อย่างพื้นที่ แอล เอ เนี่ย ในส่วนที่เป็น Metropolitan นะครับ ก็จะถูกดูแลด้วย แอล เอ พี ดี นะครับ หรือว่า Los Angeles Police Department นะครับ ใส่เสื้อสีน้ำเงินนะครับ เครื่องแบบสีน้ำเงิน ในส่วนที่เป็นรอบนอกนะครับ ที่เป็น แอล เอ นะครับ Sheriff County นะครับ ก็จะถูกดูแลนะครับด้วย Los Angeles Sheriff Office นะครับ หรือว่า แอล เอ เอส โอ นะครับ ก็ส่วนเนี้ยเขาก็จะทำงานด้วยกันนะครับ แอล เอ เอส โอ เนี่ยก็จะเป็นชุดสีกากีนะครับ กางเกงเขียวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะดูแลกันในพื้นที่รอยต่อหรือพื้นที่ที่มันเหลื่อมกันเนี่ยเขาก็จะดูแลกันประสานประสานงานกันนะครับ มีการประสานงานกันอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมันมีหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายเยอะมากนะครับ แต่ว่าถ้าจะแบ่งประเภทให้มันเข้าใจง่ายๆเนี่ย มันก็จะมีแค่สาม layer นะครับ คือ Federal Law Enforcement นะครับ State Law Enforcement นะครับ แล้วก็ Local Law Enforcement นะครับ ซึ่งคำว่าตำรวจจริงๆเนี่ยนะที่เป็นหน้าที่แบบตำรวจจริงๆเลยเนี่ยก็น่าจะเป็นแค่ในระดับของ local นะครับของของ local อ่าก็คือมีแค่ police department แล้วก็ sheriff office นะครับที่ทำหน้าที่เป็นตำรวจ ส่วนในระดับ state เนี่ยถ้าเป็นเจ้าหน้าที่สืบสวนเนี่ยเขาก็จะทำฟังก์ชันสืบสวนซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วน state trooper เนี่ยก็จะทำหน้าที่ลาดตระเวนนะครับ ส่วน federal law enforcement เนี่ยหรือว่า Fed นะครับก็จะถือกฎหมายของใครของมันนะครับ เป็นกฎหมายเฉพาะของใครของมันนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่ตำรวจนะครับ แต่ว่าก็คือทั้งก้อนเนี่ยก็เรียกรวมกันว่า law enforcement นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับก็จะทำให้ทุกท่านเนี่ยได้รู้จักกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายในอเมริกาได้มากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ได้เข้าใจภาพรวมนะครับว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าผู้ชมนะครับ หรือว่าแฟนคลับนะครับ อยากให้ผมเนี่ยเอาประวัติหรือว่าเอาประสบการณ์นะครับ ที่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายหน่วยใดหน่วยหนึ่งนะครับ มาเล่าสู่กันฟังนะครับ ก็ช่วยคอมเมนต์ลงไปในด้านล่างหน่อยนะครับ ผมจะได้ไปหาข้อมูลนะครับ แล้วก็ไปสอบถามเพื่อนนะครับ หรือว่าคนรู้จักนะครับที่ทำงานอยู่ในหน่วยงานนั้นๆ หรือว่าผ่านการฝึกกับหน่วยงานนั้นๆมานะครับ ก็จะได้มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ